ก่อนที่จะจบเป็นความรู้ใหม่ของเรานะ คือเราก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนนะว่า เมียฝรั่ง เขาซื้อบ้านซื้อที่ให้พ่อแม่ที่ประเทศไทย แล้วเขาจะกลับไปประเทศไทย ปรากฏว่าพ่อแม่เนี่ยโอนบ้านโอนที่เนี่ยขายให้กับชื่อที่เป็นคนอื่นในทะเบียนบ้านเนี่ย พ่อแม่ก็ดีดตัวเองออกมาจากทะเบียนบ้านไปอยู่ เอาชื่อตัวเองไปลงทะเบียนบ้านอันอื่น แต่ว่าไอ้โฉนดที่ดินเนี่ยที่เป็นลูกของที่เป็นเมียฝรั่งที่อยู่ในในทะเบียนบ้านเก่าที่ขายโอนไปให้คนใหม่เนี่ย พอคนที่เขาซื้อเขาก็จำหน่ายชื่อเมียฝรั่งคนนี้ออกให้ไปอยู่ในทะเบียนกลางที่ประเทศไทย เฮ้ยเราเพิ่งเราเพิ่งรู้ว่าประเทศไทยมีทะเบียนกลาง หมายความว่าคนที่ไปอยู่ในทะเบียนกลางคือคนที่ไม่มีหลักแหล่ง คนที่เร่ร่อน คนที่ไม่มีบ้านในประเทศไทยแล้วจะไปลงในบ้านเนี่ย มันเป็นแบบนี้มันเป็นเหมือนพวก จะบอกว่าพวก เอ่อโรบินฮูดพวกที่ไม่มีตัวตน พวกเนี้ยอะไรรู้ไหม เราเพิ่งมาเห็นว่าผู้หญิงไทยคนนี้พอเขากลับไปที่บ้านเนี่ยโหอันนี้ยิ่งกว่า ยิ่งกว่าปลิดชีพตัวเองนะเขาบอกว่าเขาจะไปทำบัตรประชาชนเอาบัตรประชาชนคุณก็ทำไม่ได้ คุณไม่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ชื่อคุณอยู่ในทะเบียนกลาง นั่นหมายความว่าคุณไม่ได้เป็นคนไทย เฮ้ย